ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ CoinJoin ของ Wasabi พร้อมบล็อกธุรกรรมผิดกฎหมาย ผู้ให้บริการเครื่องมือปิดบังการทำธุรกรรม Bitcoin ยอดนิยม หรือที่รู้จักกันในชื่อของ CoinJoin ของ Wasabi Wallet ประกาศผ่านบัญชี Twitter ขององค์กร เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาถึงความพร้อมในการดำเนินการ Block Output ของรายการการทำธุรกรรมประเภท Unspent Transaction เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากลงทะเบียนกับ CoinJoin ในการใช้เครื่องมือนี้ หรือเครื่องมือการเข้ารหัสแบบ Zero Knowledge ที่มักถูกนำมาใช้เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับธุรกรรมต้นกำเนิด และมักทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการกำจัดเงินที่เกิดขึ้นอย่างผิดกฎหมายเพื่อป้องกันการกระทำที่ผิดกฎหมายจากผู้ไม่หวังดี CoinJoin คืออะไร CoinJoin เป็นหนึ่งในกระบวนการที่ใช้เพื่อปิดบังธุรกรรมสำหรับเหรียญ Bitcoin บนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่จะถูกแบ่งธุรกรรมออกมาเป็นรายการหลายๆรายการ ซึ่งรายการธุรกรรมทั้งหมดเหล่านั้นจะถูกโอนเข้าและถอนออกในจำนวนที่เท่ากัน แต่ทว่าจะมีการผสมผสาน address ในการทำธุรกรรมเพื่อให้ต้นกำเนิดของการโอนเหรียญเหล่านั้นถูกติดตามได้ยากกว่าการทำธุรกรรมแบบทั่วไป ทั้งนี้หนึ่งในผู้บริหาร CoinJoin ชื่อดังนั้นคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Wasabi หรือแพลตฟอร์มผู้ให้บริการกระเป๋าสตางค์ Bitcoin แบบ Open Source ที่ดังในเรื่องของความเป็นส่วนตัวและได้รับความนิยมอย่างมากในตลาด อย่างไรก็ตามเนื่องจากบริการดังกล่าวสามารถนำมาใช้เพื่อปกปิดหรือสร้างความซับซ้อนให้กับการดำเนินธุรกรรมออนไลน์ได้ จึงทำให้บรรดาอาชญากรบนโลกไซเบอร์ฉวยโอกาสนำเทคโนโลยีดังกล่าวมาใช้เป็นเครื่องมือในการก่ออาชญากรรมนั่นเอง โดยจะเห็นได้จากข้อมูลการวิเคราะห์ของ Elliptic ที่ถูกเผยแพร่ออกไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ได้บ่งชี้ว่ากว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Bitcoin ที่ถูกขโมยไปจากแพลตฟอร์ม Twitter ถูกส่งกลับไปยัง address บนแพลตฟอร์มของ Wasabi Wallet นอกจากนี้แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตรายใหญ่ระดับโลกอย่าง Binance ก็ได้เคยออกมาประกาศอายัดบัญชีผู้ใช้งานที่ใช้ CoinJoin ร่วมกับ Wallet ของทาง Wasabi เนื่องจากขัดต่อมาตรการกำกับดูแลแห่งประเทศสิงคโปร์ จนทำให้ผู้ใช้งานหลายรายออกมาต่อว่าองค์กรในการกระทำครั้งนี้ พร้อมทั้งแสดงเหตุผลมากมายเพื่อช่วยสนับสนุนให้ผู้คนหันกลับมาใช้ CoinJoin ด้วยเช่นเดียวกัน ผู้สนับสนุนไม่พอใจ CoinJoin ของ Wasabi Wallet หลังจากที่ Wasabi Wallet ตัดสินใจออกมาประกาศยินยอมดำเนินการตามข้อบังคับทางกฎหมายที่ผ่านมานั้น เปรียบเสมือนกับการแอบส่อแววว่าพวกเขาเตรียมล้มเลิกเจตนารมณ์ที่แท้จริงของทางองค์กรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้เหล่าผู้สนับสนุนหลายรายเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ทว่าทางด้านผู้พัฒนา Wasabi ได้ออกมาชี้แจงผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาว่า ทางองค์กรไม่ได้คิดที่จะล้มเลิกการปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของบริษัทแต่อย่างใด เพียงแค่การออกมาประกาศในครั้งนี้ นั้นเกิดขึ้นจากความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามเกณฑ์บางอย่างก็เท่านั้น นอกจากนี้ผู้พัฒนารายนี้ยังได้ออกมาชี้ให้เห็นถึงข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า การบล็อกธุรกรรมประเภท ยู ที เอ็กซ์ โอ เอส นั้นจำกัดอยู่แค่เพียงรายการที่ใช้เครื่องมือ แซด เค เอส เอ็น เอ ซี เค เอส เท่านั้น และผู้คนที่ใช้เครื่องมืออื่นๆ ยังคงสามารถได้รับการบริการที่ยังคงเป็นความส่วนตัว และปลอดภัยได้เช่นเดิม อย่างไรก็ตามทางด้านอดัม ฟิสคอร์ ผู้ก่อตั้ง Wasabi Wallet ก็ได้ออกมายอมรับว่าการกระทำดังกล่าว อาจส่งผลให้ Privacy Wallet ถูกลิสต์เป็นหนึ่งในบัญชีดำได้ นอกจากนี้เขายังเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเครื่องมือดังกล่าวอาจเป็นภัยคุกคามต่อการใช้งานร่วมกับ Bitcoin อีกด้วยเช่นเดียวกัน อัตราการก่ออาชญากรรมบนธุรกรรมนั้นเริ่มลดน้อยลง อาชญากรรมบนโลกไซเบอร์นั้นได้กลายเป็นอีกหนึ่งความท้าทายครั้งใหม่สำหรับเหล่านักพัฒนาในตลาดคริปโตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลังจากที่แฮกเกอร์มือดีหลายรายได้เริ่มต้นบุกโจมตีแพลตฟอร์มรายใหญ่หลายแห่งนับตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้รัฐบาลและหน่วยงานกำกับดูแลได้เริ่มออกมาอธิบายถึงข้อกำหนดการใช้สกุลเงินดิจิทัลที่ผิดกฎหมาย และหน้าที่ของ Privacy Wallet รวมไปถึงเครื่องมือที่ใช้ช่วยเหลือในการด้านต่างๆให้แก่ประชาชนในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้จากการวิเคราะห์ข้อมูลและผลการวิจัยจากบริษัทต่างๆ ได้ระบุว่าการใช้คริปโตเพื่อกระทำความผิดทางกฎหมาย มีสัดส่วนเกิดขึ้นบนรายการธุรกรรมน้อยมาก และยังคงมีปริมาณที่ลดลงอย่างต่อเนื่องอีกด้วย โดยอ้างอิงจากข้อมูลของ Chainalysis ที่บ่งชี้ว่าปริมาณการทำธุรกรรมคริปโตที่ผิดกฎหมายทั้งหมดนั้น ลดลงเหลือแค่เพียง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากเครื่องมือตรวจสอบการทุจริตอันทรงพลัง เริ่มถือกำเนิดในอุตสาหกรรมมากขึ้นนั่นเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากคริปโตสยาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ